สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้คนหัวนาคตามรอยพญานาคเราเดินทางกลับมาตามรอยพญานาคอีกครั้งครับอาจารย์เจ
ค่ะ
ซึ่งวันนี้นะครับรายการของพวกเรานะครับไม่เพียงจะนำท่านผู้ชมนี่ มาสถานที่ที่เขาล่ำลือถึงตำนานเก่าแก่ แต่ที่สำคัญที่นี่ครับ มีความเชื่อมโยงทางพระศาสนา โดยมีความเชื่อเรื่องพญานาค บวกกับเป็นสถานที่ที่ท่านผู้ชมนี่ขออาจารย์เจมาว่าอยากให้อาจารย์เจเดินทางมาที่นี่เพื่อสัมผัสเรื่องราวของสถานที่แห่งนี้แม้แต่เล่าถึงตำนานที่นี่ที่ไหนครับอาจารย์เจ
ที่นี่นะคะ วัดป่าเมืองเหืองนะ อยู่จังหวัดบึงกาฬค่ะ
บึงกาฬโอ้โหสถานที่บึงกาฬถ้าพูดถึงบึงกาฬก็ นึกถึงพญานาคเหมือนกันเพราะว่า
ใช่ค่ะ
นอกจากความเชื่อนะครับมาตั้งแต่จังหวัดหนองคาย
จ้ะ
บึงกาฬอุดรนี่ถือว่าเป็นพื้นถิ่นดินแดนแห่งนาคานาคี ตำนานที่นี่อาจารย์เจเขาเล่าแบบไหนอาจารย์เจว่าจริงๆวัดแห่งนี้เป็นเป็นวัดชื่อวัดเมืองเฮืองใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ที่นี่เดิมนะคะ มีชื่อว่าวัดศรีบุญเรืองหรือว่าวัดป่าเมืองเฮืองนะคะ ซึ่งมีเรื่องเล่าหรือว่ามีตำนานว่าที่นี่เนี่ยสร้างขึ้นมาตั้งแต่ปีพศสองพันหนึ่งร้อยกว่านะคะ แล้วก็เป็นวัดร้างไปนานมากนะคะ เขาว่ากันว่าสร้างขึ้นตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนปลายสุโขทัยตอนต้นจนกระทั่งปีพศสองพันสี่ร้อยกว่าๆ
ครับ
ก็เริ่มมีการเข้ามาบูรณะนะคะ จนกระทั่งเป็นวัดจนถึงปัจจุบัน
อื ม ก็คือเป็นอ่าดินแดนแห่งพระศาสนาที่เคยล้างมาก่อนท่านผู้ชม แต่ที่นี่นะครับจะบอกว่าพอเข้ามานี่จะเห็นตั้งแต่อุโบสถสีทองหลังงามที่
ใช่ค่ะ
มีลวดลายประติมากรรมของพญานาค
ใช่ค่ะ
ล้อมรอบแม้แต่เราเดินทางมาถึงจุดนี้
อืม
แล้วอาจารย์เจกับผมหนึ่งนาคาท่านผู้ชมทำการสักการะพระพุทธรูปนะครับที่ท่านผู้ชมเห็นที่นี่ไม่เหมือนที่อื่นเพราะว่าเป็นองค์สีดำแต่ว่ามีหน้าสีทององค์นี้นามว่าอะไรอาจารย์เจ
หน้าสีทอง ใช่ค่ะ พระพุทธรูปด้านหลังนะคะ มีนามว่าพระพุทธนาคานิมิตณหน้าทองนะ
ครับ
ซึ่งเป็นพญานาคราชที่เขาว่ากันว่าเนี่ยพญานาคมาขอให้สร้าง
โอ้โห
อืม
เดี๋ยวต้องเล่าให้ท่านผู้ชมฟังนิดหนึ่งอันนี้ขออ้างอิงหน่อยนะครับให้เครดิตนะครับจากตำนานที่คุณกิ่งมีมน
ค่ะ แล้วก็
ท่านเล่าไว้ว่าพระพุทธรูปองค์นี้นี่พญานาคที่แม่น้ำโขงอาจารย์เจ
ค่ะ
ขึ้นมา มาบอกคุณกิ่งว่าให้สร้างถวาย
อืม
หันหน้าออกแม่น้ำโขงซึ่งฝั่งนั้นคือสปป.ลาวอาจารย์เจ
ค่ะ
แล้วก็บอกว่าพอสร้างเสร็จนี่นะครับท่านบอกว่าอันนี้คือ พระ โอ้โห
พุทธนาคนิมิตณหน้าทอง
อ่าอันนี้คือพระของพญานาคอาจารย์เจ
ใช่ค่ะเป็นพระของพญานาค
พระของพญานาคแล้วก็ให้ครูบาอาจารย์ที่อยู่วัดที่นี่นี่บอกให้หน่อยบอกว่าถวายให้เหล่าพญานาคที่อยู่
ค่ะ อืม
ในแม่น้ำโขงนะครับท่านผู้ชมซึ่งพอพูดถึงบรรยากาศตอนนี้ก็ขนลุกไม่น้อย
ค่ะ ใช่
อ่าแต่ที่นี่ ยังย้ำถึงความศักดิ์สิทธิ์อีกอาจารย์เจว่า
อืม
มีคนนี่มาขอพรนะครับแล้วก็ประสบผลสำเร็จเรื่องโชคลาภถึงขั้นได้รางวัลที่หนึ่ง อ่าอาจารย์เจ
ใช่ค่ะ จะโอ้ขนลุกนะคะจะบอกว่าระยะเวลาหรือว่าช่วงเวลาที่เราถ่ายทำรายการเนี่ยก็คือเป็นช่วงเวลาของเขาเรียกภพภูมิละก็คือ หลังพระอาทิตย์ตกดินนะคะซึ่ง ตอนที่เดินทางมาถึงที่นี่เป็นครั้งแรกเนี่ยเห็นเขาเรียกว่าเป็นโบสถ์สีทองถือว่าอร่ามมากนะคะที่สำคัญคือขนลุกมาก
อืม
พลังงานที่นี่เป็นทำอ่าเขาเรียกพลังงานที่เป็นพลังงานของบวกนะแต่ว่าสิ่งที่เหมือนสะดุดตาหรือว่าเห็นในวาระนิมิตก็คือองค์พญานาคราชที่อยู่ในแม่น้ำโขง
อืมอาจารย์เจถามก่อน
อืม
มาที่นี่แล้วเขาบอกว่าช่วงนี้เขากำลังทำวัดด้วยพระอาจารย์กำลังทำวัด
ค่ะ
เขาบอกว่าแล้วทางเชื่อมของที่นี่เนี่ยมันเป็นเหมือน
อืม
ทางให้พญานาคขึ้นมาสวดมนต์กราบไหว้ตอนที่เรานั่งอยู่นี่อาจารย์เจสัมผัสถึงอะไรได้บ้าง
จริงๆจะบอกว่าเหมือนที่บอกนะคะช่วงเวลาที่เราถ่ายทำรายการเนี่ยเป็นเวลาของเขาเรียกภพภูมิของพญานาคราชนะคะซึ่งถ้าถามว่าความหมายของที่นี่เนี่ยลักษณะของการสร้างพระพุทธรูปนะคะก็คือเหมือนที่คุณกิ่งนิมนต์นะคะเขาเรียกว่าเล่าไว้นะคะก็คือสร้างหันหน้าลงแม่น้ำโขงนะคะซึ่งเส้นทางนี้เนี่ยจะเป็นเหมือนทางเที่ยวของเหล่าพญานาคราชนะคะ
อืม
แต่ว่าในขณะที่เรานั่งกันอยู่ตรงนี้นะคะหรือแม้กระทั่งตั้งแต่จอดรถ แล้วหันมาเห็นเนี่ยเจก็เห็นองค์พญานาคราชสีดำนะคะอยู่ตรงฝั่งซ้ายมือของเราซึ่งยังคงเห็นอยู่ตลอดเวลา
โอ้โห ครับตอนนี้ผมก็ขนหัวลุกมากเนื่องจากมันพบค่ำ
อืม ใช่ค่ะ
แสดงว่าที่นี่มีนาคดำซึ่งท่านผู้ชมถ้ามาที่นี่จะเห็นพญานาคสีดำตั้งคู่ไว้ด้วยนะครับซึ่งต้องบอกว่า
ใช่ค่ะ
มาถึงที่นี่นะครับมีหลายอนอกจากเขาเรียกว่านี่เรายังไม่ได้ไปอุโบสถสีทองซึ่งเมื่อกี้อาจารย์เจพูดเป็นในๆว่าที่นั่นมีนาคสีทองดูแลอยู่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่จะบอกว่าเออที่นี่เนี่ยภพภูมิเหมือนตรงนี้ที่เป็นทางเที่ยวเนี่ยเป็นเหมือนพญานาคราชเวลาเขาจะผ่านที่นี่หรืออะไรก็ตามเขาจะแวะเพื่อสักการะองค์พระ
อ๋อ
พุทธนาคานิมิตณหน้าทององค์นี้ก่อนแล้วก็จะเที่ยวไปที่ไหนอันนี้ก็แล้วแต่องค์ท่านนะคะ
ครับ
อืม
วัดป่าเมืองเหือหรือวัดศรีบุญเรืองอำเภอเมือง จังหวัดบึงกาฬ วัดที่ได้ขึ้นชื่อว่าเก่าแก่ที่สุดในบึงกาฬ สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยขอมโดดเด่นไปด้วยโบสถ์สีทองอลาม เต็มไปด้วยพญานาคหลายล้อมรอบโบสถ์ ส่วนด้านหน้ามีรูปปั้นของพ่อปู่ศรีสุทโธและแม่ย่าศรีปทุมมา ไว้ให้ลูกหลานพญานาคได้มาสักการะขอพร แต่ที่เป็นอันซีนของเมืองไทย คือพระนะหน้าทองหรือพระพุทธนาคนิมิต พระพุทธรูปที่มีสีทองเฉพาะบริเวณพระพักตร์หรือใบหน้า ในขณะที่ทั้งองค์เป็นสีดำ โดยผู้สร้างพระพุทธรูปเล่าว่า มีพญานาคมาเข้าฝันขอให้สร้างพระพุทธรูปที่วัดแห่งนี้ ตนจึงได้ขอพรให้ตัวเองมีเงินซื้อรถเบนซ์ภายในสามเดือนแล้วจะสร้างพระให้ ต่อมาภายในเวลาไม่ถึงเดือน ธุรกิจที่ทำอยู่ก็มีกำไรเข้ามามากมายอย่างน่าอัศจรรย์จนเป็นที่มาของการสร้างพระหน้าทอง ท่านผู้ชมครับ เมื่อกี้อาจารย์เจก็ทำสมาธินะครับ แล้วก็ขอพรองค์พระปฏิมากรที่นี่นะครับ เพื่อความสิริมงคลแต่ที่วันนี้เรามานะครับ เนื่องด้วยอาจารย์เจแสนมนตราจิตสื่อญาณของเราแน่นอนว่าการไปสถานที่ต่างๆนะครับ อาจารย์เจมักจะสัมผัสกับภพภูมิพลังงานของพญานาคราชนะครับ แล้วอาจารย์เจก็พูดตอนต้นว่าเห็นพญานาคสีดำในแม่น้ำโขง
ใช่ค่ะ
อยากให้อาจารย์เจสื่อตอนนี้ให้ท่านผู้ฟังทางบ้านฟังหน่อยว่านาค สีดำที่อาจารย์เห็นตอนนี้ท่านมีนามยังไง หรือท่านอยากบอกกล่าวสิ่งใดไหมอาจารย์เจ
จริงๆองค์ปู่ท่านนะคะเป็นพญานาคราชถามว่าเป็นนาคาธิบดีไหมไม่ค่ะแต่ว่าเป็นพญานาคราชที่คอยดูแลปกปักรักษาทางเที่ยวหรือว่าทางจะขึ้นณจุดจุดนี้จริงๆท่านอยู่มานานนะคะแล้วก็ ชื่อเสียงเรียงนามของท่านเนี่ยคือพญานาคะนาคราชเป็นพญานาคราชสีดำมะเมือกตาแดงนะคะ
ครับ โอ
แต่ว่าถ้าสมมติว่าเอ่อทั่วไปหรืออะไรก็ตามถามว่าท่านมีหน้าที่ดูแลสถานที่แห่งนี้มานานมาก
้ อือหือ ชื่อว่านาคะ
พพญานาคนาคใช่
นาคราชนาคดำเสียงเดียว ที่คอยดูแลทางขึ้นลงจุดนี้ของวัดป่าเมืองเฮืองนะครับ ซึ่ง อ่าองค์ใหญ่ด้วยอาจารย์เจว่า
ใช่ค่ะองค์ใหญ่ถามว่ารูปลักษณ์ขององค์ปู่องค์ย่าพญานาคราชเนี่ยเขาเรียกว่าเหมือนพอจะขึ้นมานะเขาเรียกว่าฝั่งที่เป็นเหมือนเหมือนดินแดนของมนุษย์เนี่ยท่านก็จะขึ้นมาในแง่ของกายพญานาคราชนะคะแต่ว่าก็มีบ้างที่บางองค์บางตนเนี่ยมาในรูปลักษณ์ของพญานาคราช
อ๋อ อืม
ซึ่งจะบอกว่าระหว่างที่เราเดินทางตั้งใจมาที่นี่นะคะจะบอกว่าเจตั้งจิตอธิษฐานว่าถ้าการมาในวันนี้เนี่ยสิ่งสิทธิ์ดลจิตดลใจเนี่ยสิ่งที่เราได้ประสบพบเจอคืออะไรคุณหนึ่งระหว่างทาง
งูใหญ่ งูใหญ่เลื้อยตัดหน้าท่านผู้ชมครับ
ใช่ค่ะ
โอ้โห แสดงว่าเวลาใครมาที่นี่นะครับ คำบอกเล่าในตำนานบอกว่านี่คือพระของนาคราช
อืม
เป็นพระหน้าทองนะครับ ที่สร้างหันไปน้ำมันน้ำโขง ที่เชื่อว่าเหล่านาคราชเขาจะขึ้นมากราบไหว้
ค่ะ
เนื้อนาคนี่เขาก็มีสัมมาทิฏฐิและเชื่อมั่นในพระพุทธศาสนา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เหมือนกับสถานที่แห่งนี้ท่านผู้ชม เดี๋ยวพวกเราจะพาอาจารย์เจไปเยี่ยมชม ที่ได้ขึ้นชื่อว่าอุโบสถที่มีความงดงาม และมีมิติมนต์ขลังมากที่สุดของจังหวัดบึงกาฬอีกแห่งหนึ่งนะครับ แล้วท่านผู้ชมเชื่อไหมว่าโบสถ์อุโบสถแห่งนี้ก็มีเรื่องราวที่ถูกซ่อนไว้เหมือนกัน เดี๋ยววันนี้เรื่องราวจะเป็นยังไง
อืม
เดี๋ยวเรากันไปกันเลยครับ
ใช่ค่ะ
คุณเชื่อเรื่องพญานาคขึ้นมาช่วยสร้างวัดไหม ดินแดนแห่งนี้ พุทธภูมิที่เหล่าพญานาคมักขึ้นมาฟังธรรม กับความเชื่อดั้งเดิม ของคนพื้นถิ่นอีสานกับตำนานพญานาคที่ท่านคอยปกปักรักษาในสายน้ำโขงแห่งนี้ วัดป่าเมืองเหืองคือหนึ่งในจุด ที่มีความเชื่อเรื่องพญานาค ในการขึ้นมาหนุนนำศาสนา อุโบสถสีทองอลามแห่งนี้ ถ้าดูทางด้านศิลปะแล้วจะมีลวดลายประติมากรรมของพญานาคที่มีความเกี่ยวพันกับทางพระศาสนา เหมือนกับเหล่าพญานาคจะคอยเฝ้าดูแลรักษา ทั้งองค์ธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อีกทั้งยังบอกเล่าถึงเรื่องราวทางด้านความเชื่อได้เป็นอย่างดี ถึงยามขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ด บริเวณสายน้ำโขงแห่งนี้ก็เกิดปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาคขึ้นเฉกเช่นเดียวกัน ที่สุดแห่งหลักยึดเหนี่ยวคือพระพุทธนำทางด้วยพระธรรมคำสอนคงถือมั่นในสาวกของพระตถาคตเจ้าด้วยพระสงฆ์อีกภพภูมิแห่งความเชื่อและกำลังใจคือเรื่องราวของพญานาคที่อุโบสถหลังนี้เปี่ยมล้นด้วยพลังงานแห่งเหล่านาคานาคี ที่แม้เป็นเพียงทิพาวะที่มองไม่เห็น แต่ถูกตราตรึงทางด้านจิตวิญญาณไว้ด้วยประติมากรรมอันปราณีต คล้ายดังมีชีวิตมีดวงจิตจริงๆ หากเหล่าพญานาคใต้ลำน้ำโขงที่มีพรอันประเสริฐอยู่จริงๆ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทางบ้านสมปรารถนาทุกสิ่งที่ขอพรที่ชอบและประกอบด้วยธรรม ด้วยเถิด โอ้โห อาจารย์เจแสนมนตราจิตสื่อญาณครับ ท่านผู้ชมครับ วันนี้เป็น อี พี ที่ต้องบอกว่าพวกเราได้มีโอกาสได้ มาถ่ายทำรายการคนหัวนาคตามรอยพญานาคในบรรยากาศ ค่ำคืนซึ่งพระอาจารย์นะครับไปขออนุญาตท่านท่านแนะนำว่าถ้าตอนกลางคืนที่นี่จะดูมีมนต์ขลังแล้วก็งดงามมาก
ใช่ค่ะ
อุโบสถสีทองแห่งนี้นะครับที่ต้องบอกว่าอันนี้ต้องต้องโมทนาบุญกับคุณกิ่งนะครับมีมนต์ด้วยเพราะว่าคุณกิ่งนำทางในการสร้างขึ้นเพราะว่าเรื่องเล่าที่นี่อาจารย์เจเดี๋ยวขอบอกนิดนึงว่า
อืม อืม ค่ะ
สมัยก่อนอุโบสถที่นี้มันเป็นหินปลักหักพังนะครับซึ่งพูดง่ายๆว่า
อ๋อ
ได้กลับมาบูรณะสร้างใหม่
อืม
แต่ที่สำคัญอาจารย์เจเห็นลายล้อม ที่นี่มีแต่พญานาค
ใช่ค่ะจริงๆจะบอกว่าเอ่อวัดป่าเมืองเหืองที่นี่ให้ความสำคัญกับพระพุทธศาสนามากๆนะคะและที่สำคัญคือพญานาคราชที่นี่บ่งบอกถึงการเลื่อมใสทางพระพุทธศาสนาอย่างแท้จริงนะคะ
อ่า อืมครับ
ซึ่งสีทองอร่ามเนี่ยจะหมายถึงความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองนะคะหมายถึงความมั่งคั่งร่ำรวย
อืม
อืม
เมื่อกี้อาจารย์เจเข้าไปกราบคือเรามาที่วัดเนาะอาจารย์เจตามความเชื่อเลยนะครับพุทธศาสนิกชนนะครับแม้แต่เราภพภูมิที่มองไม่เห็นอย่างเช่นนาคราชซึ่งวัดแห่งนี้นี่ติดแม่น้ำโขง
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับหรือแม่น้ำของที่สอบคนฝั่งเพื่อนบ้านเราได้เล่าขานว่าใต้ลำน้ำโขงมีพญานาค
ใช่ค่ะ
แล้วมีความเชื่อว่าการสร้างอุโบสถที่นี่เพราะว่านาคเนรมิตอาจารย์เจ
ใช่ค่ะส่วนหนึ่งคำว่านาคเนรมิตที่นี่ก็คือเป็นบารมีขององค์พ่อปู่ศรีสุทโธแม่ย่าศรีปทุมมานะคะ
นะครับ อ๋อ เราจะเห็นมีรูปปั้นซ้ายขวาก็คือองค์แทนของพ่อศรีสุโธแล้วก็ย่าศรีปทุมมาแต่ท่านผู้ชมครับสถานที่แห่งนี้นี่ตำนานประวัติศาสตร์เขาเล่าว่าสร้างเรืองอำนาจสร้างขึ้นในยุคพระชัยวรมันที่แปดนะครับแล้วก็เป็นยุคที่เกี่ยวกับอารยธรรมขอม
ใช่ค่ะ ศรีปทุมมาอืม อ๋อ ค่ะ
ท่านผู้ชมมาที่นี่ก็จะเห็นรูปปั้นประติมากรรมมีนาคขอมเยอะ
ใช่ค่ะ
นะครับเหมือนองค์แม่ศรีปทุมมาพ่อศรีสุโธเราก็จะเป็นลักษณะการสร้างแบบขอม
ส่งของ
ซึ่งขนลุกมากท่านผู้ชมเมื่อกี้
ใช่ค่ะ
อาจารย์เจได้ไปสัมผัสนะครับแล้วก็ขอพรนี่รู้สึกยังไงบ้างอาจารย์เจมาที่นี่
ใช่ค่ะจะโอ้ตลอดเวลาที่ที่คุยกันณจุดจุดนี้นะคะจะบอกว่าขนลุกอยู่ตลอดนะคะเป็นสัมผัสอยู่เขาเรียกเป็นระยะอะไรเงี้ยค่ะซึ่งถามว่าสัมผัสพลังงานของอ่าระหว่างที่เราไปไหว้องค์พระพุทธนาคะหน้านาคทองเนี่ยกับตรงนี้เนี่ยก็คือจะต่างกันนะคะตรงนี้เนี่ยจะเป็นพลังงานที่ถือว่าสว่างสดใสมากๆเป็นพลังงานบวกมาก
อ๋อ อืม อ๋อเหมือนพุทธพุทธบารมีอ่า
ใช่ค่ะเป็นพลังแห่งพุทธะอย่างมากนะคะแต่ว่าเจได้เขาเรียกว่าเหมือนเอ่อเคล็ดลับอย่างหนึ่งจะว่าเคล็ดลับหรือว่าเป็นคำกล่าว
ครับ ต้องต้องถามอาจารย์เจก่อนเมื่อกี้เห็นอาจารย์เจเดินทางเข้าไปสักการะกราบพระพุทธปฏิมากร
ค่ะ
ได้เคล็ดลับอะไรบ้างจากจากที่นี่ถ้าแนะนำท่านผู้ชมทางบ้านเวลามาวัดป่าเมืองเหือนี้แนะนำว่าเคล็ดลับของอาจารย์เจต้องขอพรแบบไหนอาจารย์เจ
อืม อืม ค่ะ จะบอกว่าเคล็ดลับสำคัญเลยนะคะเจได้ตอนไหนรู้ไหมคะตอนที่เจนั่งขอพรองค์พระพุทธนาคะ นะหน้าทองนะคะซึ่งองค์ปู่นาคะหรือว่าเป็นองค์พญานาคราชสีดำที่เฝ้าตรงทางขึ้นลงทางเทียวที่จะขึ้นมากราบ
ครับ ครับ
องค์พระพุทธรูปเนี่ยท่านบอกว่าให้ขอพรได้ทีละข้อให้สำเร็จทีละข้อให้ขอพรด้วยความไม่ละโมบ
อ๋อ โอ้โหท่านผู้ชมก็หมายถึงว่าเวลาเรามาขอพรนี่ก็อย่าละโมบมากขอได้คนละหนึ่งข้อ
อืม ใช่ค่ะ ใช่ค่ะสำเร็จแล้วก็เหมือนค่อยมาขอใหม่
อ๋อแต่ อ๋อแต่ท่านผู้ชมครับที่สำคัญเลยนะครับอุโบสถสีทองที่เราอยู่แห่งนี้นะครับยิ่งเวลาค่ำคืนในช่วงที่เราทำรายการวันนี้ยิ่งดูงดงามและมีมนต์ขลังที่สำคัญที่นี่นะครับลายล้อมไปด้วยประติมากรรมที่มีความเชื่อว่าพญานาคและอาจารย์เจรู้ไหมที่นี่มีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งครับอาจารย์เจ
อืม ค่ะ
ตำนานของที่นี่เขาบอกว่าสมัยที่เป็นวัดล้างนะครับ
อืม
วัดนี้ล้างไปนี่ชาวบ้านนี่เคยเห็นลูกไฟ ขึ้นในแม่น้ำโขง
อืม ค่ะ
นะครับและที่สำคัญที่นี่น่าจะเป็นการได้บันทึกแกะสลักนะครับรูปบั้งไฟพญานาคพญานาคคลายบั้งไฟ
อืม
ไว้ที่ประตูนะครับแต่ละเรือนแต่ละบานที่อยู่อุโบสถงดงามมากครับแล้วที่สำคัญ
อืม ใช่ค่ะ
อันบ่งบอกว่า นาคราชที่นี่เหมือนอาจารย์เจสัมผัสตรงข้างหน้าเขาชอบขึ้นมาฟังเสียงสวดมนต์จริงๆเหรออาจารย์เจ
อืม ใช่ค่ะใช่จริงๆเอ่อเมื่อกี้ตอนที่เราถ่ายตั้งแต่เปิดรายการเนี่ยสิ่งที่เห็นถ้าเอาเป็นแบบปัจจตังนะคะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลหรือว่าเป็นนิมิตเฉพาะตนเนี่ยสิ่งที่เห็นก็คือพญานาคราชท่านน่ะรอเพื่อจะขึ้นมาเขาเรียกว่าเหมือนอ่าทุกเย็นนะคะของที่นี่เนี่ยทางพระอาจารย์หรือว่าทางที่วัดแห่งนี้จะทำวัดเย็นซึ่งเหล่าพญานาคราชก็ขึ้นมาทำวัดเย็นเช่นกันก็คือขึ้นมาเขาเรียกว่าเหมือนนั่งฟังเทศน์ฟังธรรมนะคะ
อ่า อ๋อ โหขนลุกมากเมื่อกี้พระอาจารย์ทำวัดอยู่แล้วอาจารย์เจก็บอกว่าตอนที่เรากำลังถ่ายรายการบอกว่าเดี๋ยวรีบถ่ายให้เสร็จเพราะว่ามีบางอย่างรออยู่
อืม ใช่ค่ะเขารออยู่ ใช่เขารออยู่ก็คือรอเอ่อเจบอกว่าองค์ปู่นาคายานาคีน้อยใหญ่ทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นนาคเล็กนาคใหญ่หรืออะไรก็ตามน่ะเขาจะรอเพื่อขึ้นมานั่งทำวัดเย็นหรือว่าเอาง่ายๆว่าเหมือนมาสวดมนต์มาร่วมสวดมนต์ด้วยอืม
โอ้โห อ๋อ ท่านผู้ชมครับนอกจากอาจารย์เจได้มาสัมผัสวันนี้นะครับแล้วก็ได้รู้เคล็ดลับการขอพรเกี่ยวกับวัดที่นี่แถมเราได้มาเล่าถึงตำนานที่นี่แล้วแต่มีจุดหนึ่งที่อาจารย์เจบอกว่ามาถึงก็สัมผัสองค์พญานาคได้เลยซึ่งเป็นรูปปั้นประติมากรรมเขาเรียกว่าลายนูนที่เป็นนาคราชเจ็ดเศียรอยู่ด้านหลังอุโบสถเดี๋ยวเราจะพาอาจารย์เจเราไปสัมผัสที่นั่นกันครับ
อืม อืม อืม
ไปกันครับท่านผู้ชมครับพาอาจารย์เจเดินทางมาด้านหลังของอุโบสถหลังนี้นะครับซึ่งโอ้โหท่านผู้ชม รูปประติมากรรมที่นี่ หน้าขอมก็มีแล้วก็รูปปั้นนาคราชด้านหลังของเรานะครับดูแบบมีมนต์ขลังมากอาจารย์เจ
ใช่ค่ะ ใช่ต้องมนต์มากๆนะใครได้มายืนณจุดจุดนี้นะคะแนะนำว่าช่วงกลางวันกลางคืนเนี่ยหนึ่งพลังงานภพภูมิต่างกันสองคือในเรื่องของความมีมนต์ขลัง มีเสน่ห์เนี่ยต่างกันมากๆค่ะ
อืมจุดนี้เป็นยังไงบ้างอาจารย์เจสัมผัสใน
จะบอกว่าเมื่อกี้ก่อนที่จะถ่ายทำจุดนี้นะคะ เจก็หันมาตั้งจิตอธิษฐานขอพรนะคะ ก็เหมือนที่องค์ปู่นาคะนาคราชมาบอกก็คือให้ขอพรได้เพียงข้อเดียวนะคะเจก็หันมาขอพรกับองค์ปู่พญานาคราชทั้งเจ็ดเศียรนะคะ
อืม
ซึ่งตอนที่มายืนอยู่ณจุดจุดนี้เนี่ยองค์ปู่ท่านก็มาบอกนะคะ ซึ่งเป็นเศียรที่อยู่ตรงกลางเศียรใหญ่สุดเลย องค์ปู่มาบอกชื่อเสียงเรียงนามของท่านนะคะ ว่าองค์ท่านเนี่ยชื่อเตโชนาคราช ซึ่งเป็นองค์ที่เป็นเศียรใหญ่ที่สุดนะคะ
อืม
ซึ่ง
ครับ
คุณหนึ่งเคยเอ่อเล่าเรื่องราวของพญานาคราชให้เจฟังว่าพญานาคราชเจ็ดเศียรเป็นยังไงนะคะ
อ่าที่นี่ก็ถ้าท่านผู้ชมมาเห็นก็ เหมือนกับ เขาได้สรรสร้างประติมากรรมแห่งความเชื่อไว้นะครับว่าอุโบสถ นี้นี่นอกจากจะมีรูปปั้นที่ล้อมรอบไปด้วยนาคราชและวัดแห่งนี้ติดกับลำน้ำโขงซึ่งเชื่อว่าพญานาคนี่ท่านขึ้นมาช่วยสร้างอุโบสถและที่สำคัญนะครับลักษณะการปั้นประติมากรรมขององค์ที่เราเห็นคล้ายๆว่าท่านกำลังดูแลนะครับพระธรรมจักรธรรมจักรคือบทธรรมบทแรกของพระพุทธองค์
อืม
นะครับแล้วก็เป็นเขาเรียกว่านาครักษาธรรมนะครับโดยเฉพาะถ้าเราเปรียบเปรยกับเขาเรียกว่ามุจลินสูตรหรือบทที่เขาบันทึกไว้ในพระไตรปิฎกเกี่ยวกับพญานาคว่าปู่มุจลินขึ้นมาแผ่พังพานปกเศียรเกล้าพระพุทธองค์นะครับหรือในย่าหนึ่งเขาก็บอกว่าปู่มุจลินคอยปกป้องศาสนาเหมือนกับท่านประมาตนในทุกยุคทุกสมัยนะครับว่าท่านจะคอยดูแลพระศาสนานะครับเหมือนกับที่นี่นะครับพลังงานที่นี่ก็จะเหมือนกับนาคสีทองนะครับเจ็ดเศียรที่คอยดูแลพระพุทธศาสนาอยู่อ่า
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ใช่ค่ะจริงๆ เมื่อกล่าวถึงเรื่องราวขององค์พญานาคราชนะคะ จริงๆ ก็ไม่สามารถปฏิเสธได้เลยว่าจริงๆคำว่านาคขึ้นมาค้ำจุนหนุนนำศาสนาเนี่ย ถ้าถามว่ามีบันทึกอยู่ในพระไตรปิฎกและที่สำคัญลูกหลานที่เป็นสายศรัทธาองค์ปู่องค์ย่าหลายท่านมีชีวิต มีกิจการ มีชื่อเสียง มีเงินทอง มีความสำเร็จเยอะแยะต่างๆ มากมายนะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อความศรัทธานะ ซึ่งความเชื่อเหล่านี้เนี่ยจริงๆส่วนหนึ่งก็เขาเรียกว่าปัจจตังก็คือเป็นความเชื่อส่วนบุคคลด้วยนะคะ
ครับอาจารย์ครับก็แสดงว่าองค์ปู่ที่ดูแลพระอุโบสถอยู่นี้ที่อาจารย์จินองค์ท่านสีทองก็คือปู่เตโชซึ่ง
อืม ใช่ค่ะ จ้ะ
แน่นอนว่าอาจอาจจะเป็นเขาเรียกว่าทิภาวะนะครับที่ท่านก็ไม่ได้ขึ้นมาสื่อสารกับอาจารย์เจมากแต่ว่า
ใช่ค่ะ ใช่แค่เสี้ยวเสียนเดียวค่ะอืม
อ่าแต่ว่าก็บ่งบอกว่าการสร้างที่นี่มีนัยยะความสัมพันธ์ที่นาคช่วยสร้างวัดจริงๆท่านผู้ชมและแน่นอนว่าวันนี้รายการของคนหัวนาคตามรอยพญานาคผมหนึ่งนะคะอาจารย์เจแสนมนตามา
อืม ค่ะ
อย่างน้อยพวกเราได้มาสัมผัสนะครับบรรยากาศที่มีมนต์ขลังที่เกี่ยวกับพญานาคช่วยสร้างวัดและที่สำคัญอาจารย์เจก็ยังได้นำพวกเราไปสืบสานตำนานดั้งเดิมว่า นาคขึ้นมาสวดมนต์นะครับที่บริเวณริมฝั่งแม่น้ำโขงที่มีพระพุทธนาคะใช่ไหมที่เขาเรียกเป็นพระพุทธรูปณหน้าทอง
ค่ะ จ้ะ ใช่ค่ะ
ที่เกิดปาฏิหาริย์สำหรับคนที่มาขอพรได้รางวัลที่หนึ่งก็มี
ใช่ค่ะอืม
นะครับ อ่าแต่ที่สำคัญอาจารย์เจวันนี้ในยะของการมาเผยแผ่เรื่องราวของวัดป่าเมืองเหือวันนี้อาจารย์เจได้อะไรไปบ้างครับอ่า
จริงๆจะบอกว่านอกจากความอิ่มอกอิ่มใจความปิตินะคะที่ได้เข้ามาสัมผัสในพุทธภูมิที่เขาเรียกว่ามีอารยธรรมของพระพุทธองค์นะคะและที่สำคัญเป็นเรื่องราวของพญานาคราชที่รู้สึกว่าเขาเรียกว่าเต็มเปี่ยมไปด้วยความศรัทธานะทั้งในเรื่องของการปฏิบัติที่พญานาคราชแม้จะเป็นเหมือนเดรัจฉานภูมิตามที่เขาว่าไว้แต่ว่ายังคงเขาเรียกว่าเลื่อมใสในพระธรรมและที่สำคัญก็คือในเรื่องของความละโมบก็เหมือนที่องค์ปู่นาคนาคราชบอกว่าให้ขอพรขอทีละข้ออย่าขอด้วยความละโมบสำเร็จทีละข้อแล้วค่อยมาขอใหม่
อืม ครับ ครับอาจารย์เจและที่นี่สำคัญท่านผู้ชมช่วงเย็นวันนี้เราก็ได้สัมผัสการทำวัดเย็นของที่นี่บรรยากาศดีมากท่านผู้ชม
ใช่
และแนะนำเลยใครที่ชอบในการแบบมาที่สงบและมีพลังงานดีๆนะครับแล้วก็ชอบเรื่องพญานาค
จ้ะ ใช่ค่ะ
วัดป่าเมืองเหือแห่งนี้นะครับ ต้องไม่พลาดครับ
ใช่ค่ะ
และวันนี้เราต้องขอบคุณเนาะขอบคุณพระอาจารย์ที่อนุญาตให้พวกเราถ่ายทำจนดึกเลยแล้วก็ขอบคุณเทวดาก็แล้วกัน
ใช่ค่ะ อืม ใช่
ที่หนุนนำเราทั้งสองคนได้มาเผยแผ่สถานที่อีกหนึ่งสถานที่ดีๆวันนี้อาจารย์เจทิ้งท้ายหน่อยอะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ จุดแรกนะคะถ้าสมมติเรามาถึงที่วัดป่าเมืองเฮืองที่นี่นะคะก็ให้ไปขอพรนะคะองค์พระที่อยู่ที่ท่าน้ำหลังจากนั้นเนี่ยเข้าไปในตัวโบสถ์นะคะและที่สำคัญก็คือก่อนกลับนะคะเคล็ดลับอีกอย่างก็คืออย่าลืมมาขอพรกับองค์ปู่พญานาคราชเจ็ดเศียรจุดนี้ด้วยนะคะ
อืม ท่านผู้ชมครับรายการคนหัวนาคตามรอยพญานาคต้องลาไปด้วยคติของคนหัวนาคดั้งเดิมวันนี้อาจารย์เจ
ค่ะ
สัจจะนาคานาคี
จะย้ำความดี
จะย้ำกรรมดีขอคำจุนพระศาสนาสืบไปถ้าไม่อยากพลาดรายการดีๆไม่อยากพลาดว่าอาจารย์เจแสนมนตราจะไปสัมผัสที่ไหนแล้วก็ตำนานพญานาคที่หนึ่งนาคาจะบอกเล่าที่ไหนนะครับกด subscribe ให้พวกเราด้วยวันนี้ต้องลาไปก่อนอาจารย์เจอ่าสวัสดีครับ